นั่นก็หมายถึงว่าต่อไปจะให้เราออกงานอะไรก็ได้ แต่ก็ต้องเป็นงานตอนบ่ายตอนเย็นเนาะ เพราะว่าตอนเช้าเราก็ภารกิจขายประจำ ชาวคณะนี้ชุมชนไหนครับเนี่ย ชุมชนอะไรนะ ของพี่ ตอกตาแทนมาผิดงานป่ะตอกตาแทน นี่สงกรานต์นะ คุณมาพับกระทงทำไมเนี่ย
ไปลอยกระทงหลงทางค่ะ
ฮะ ฮะ ตกลงงานสงกรานต์นะแล้วนี่พับอะไร หมูปิ้ง
หมูปิ้งหมูปิ้ง
กระทงหมูปิ้งอ๋อผมก็นึกว่าคุณเตรียมที่จะขายกระทงมาพับกระทงกันอยู่นี่ ก็ผมมาอยู่ในงาน
หนูจะใช้บอกนะลูก
สงกรานต์ฮะที่อึ้งนี่จะพูดคำว่าลอยกระทงอยู่แล้ว มาอยู่ในงานสงกรานต์ของบางกอกใหญ่ ไร้แอลกอฮอล์ซึ่งจัดอยู่ในวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการและดำเนินครับเพื่อนๆครับ ที่ต้องตีรถกลับมาจากตราด เมื่อวานก็เป็นอย่างนี้ มาวัดเจอทีมงานก่อน จันสาวสวัสดีค่ะนี่แก๊งพูลวิลล่าแก๊งพูลวิลล่าอยู่ในงาน อันนี้คือฝ่ายลงทะเบียนผู้สูงอายุเนาะเพราะนั้นเราต้องเอาคนระดับเนี้ยมาลงทะเบียนผู้สูงอายุจะได้พูดกันรู้เรื่อง อันนี้เป็นการลงทะเบียน ผู้อาวุโสแต่ละชุมชนที่จะมาให้ศีลให้พรใช่ไหมครับ มาแล้วครับ ชาวชุมชนสวัสดีครับ ตอน
ยังแข็งแรงอยู่
วันนี้เราจะเจอแต่สาวๆในงานอ่ะ จะเจอแต่สาวๆหนุ่มๆ <laughs> ยัง เขาทักกันมาเหมือนกันเหรอแปลว่ายังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ ยังไม่ตายใช่ไหมสวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการเมื่อกี้เจอกันปากซอย
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เชิญครับ เชิญครับไปทานกาแฟ
เอานี่มะม่วงมาจากไหนนะครับเนี่ย
เนี่ยฮะบรรยากาศในงาน อันนี้ก็คือ จุดที่ ผู้สูงอายุ ทุกชุมชนในเขตบางกอกใหญ่เนี่ยนับเก้าอี้ดูฮะว่าเขตบางกอกใหญ่มีกี่ชุมชน ก็จะ มานั่งเพื่อให้ ลูกหลาน เด็กๆเยาวชน แล้วก็สืบสานประเพณีอันดีงามที่จะมาส่งน้ำผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้สูงอายุก็จะได้ ให้ศีลให้พรอำนวยพรให้มีความสุขในวันปีใหม่ไทยนะครับ ด้านในนั้นก็จะเป็นพิธีสงฆ์แล้วก็เวที ก็มีโต๊ะให้ เผื่อระดับ VIP จะรับประทานอาหาร พูดคุยกัน นะฮะและนี่ก็เป็น ซุ้ม ที่เตรียมให้ร้านค้าเข้ามา วาง ให้บริการอาหารฟรีนะครับฟรีนะฟรีตลอดงาน นะครับเดี๋ยวมาพอร้านมาครบแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับสวัสดีครับอาจารย์ปุ๋ยแก๊งหัวหน้าแก๊งพูลวิลล่า
สวัสดี และแกงผู้
วันนี้ทำหน้าที่อะไร
วันนี้เป็นพิธีกรไลฟ์สดค่ะ
พิธีกรไลฟ์สด
ใช่ แล้วก็จะ
ติดตามช่องไหนมั่งอะ
ติดตามช่องสภาวัฒนธรรมบาง เพจของสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่ค่ะ
บาง จ้ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะแชร์มาที่เพจวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน เพราะฉะนั้นก็ดูได้ทั้งสองช่องทางเลย
ครับ คลิปผมออกคงจะไลฟ์สดไปเรียบร้อยแล้วล่ะ <laughs> นี่อยู่ในช่องโดโด้พาเที่ยว
ได้ <laughs> ได้ ตอนนี้อยู่ในช่องโดโด้พาเที่ยวค่ะ
พี่มิ้นนี่แก๊งพูลวิลล่าอีกคนหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีสาวสวยข้างๆด้วย
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นปานประธานนักเรียนค่ะ
<laughs>
นายกอบตของเราค่ะ
นายกเนาะนายกน้อยนายกน้อยมิ้นทำหน้าที่อะไรวันนี้
นายกค่ะ วันนี้ไลฟ์สดค่ะ เป็นตากล้องไลฟ์สดนะคะ
ตากล้อง คนนู้นพิธีกร คนนู้นตากล้องงานเรายิ่งใหญ่อลังการมีถ่ายทอดสดไปทั่วโลก
ใช่ค่ะ
มีให้ทั่วประเทศด้วยนะทั่วโลกเนาะ
มาดูย้อนหลังได้นะคะ
ดูย้อนหลังได้
ในเพจชมรมนะคะ
เพจชมรมคนรักบางกอกใหญ่ภาษาไทยพิมพ์เข้าไปเลยเนาะ
ชมรมคนรักบางกอกใหญ่ ใช่ค่ะ
ตามนี้เลยครับ
เพจสร้างใหม่นะคะ ช่วยกันกดติดตามด้วยนะคะ
ครับ กดไลค์กดแชร์ นี่ เธอรู้สึกว่าเธอจะ อะไรนะมุ่งมั่นในการทำงานกว่าเพื่อน
สู้งานหนัก
เธอวิ่งไปทั่วงาน เธอวิ่งวนไปทั่วงาน สวัสดีทักทาย FC ก่อนหนึ่งใน
สวัสดีแฟนคลับ ทุกคนเลยค่ะ
แก๊งพูลวิลล่าทำหน้าที่อะไรวันนี้
วันนี้เป็นพิธีกรภาคสนามค่ะ
พิธีกรภาคสนามฟุตบอลหรือสนามกัน <laughs> ขนของไปขนของไปเนี่ยมากับลูกๆมากับลูกๆตัวเล็กตัวน้อย
ใช่ สนามฟุตบอลสนามทั้งหมดตรงนี้เลยค่ะ
ก็แขกของเราก็เริ่มทยอย กัน
ลูกโบลน
มาเอ้ยลูกโบลน <laughs> ทักทายหน่อย หนึ่งในแก๊งพูลวิลล่าหนูซิน
สวัสดี
วันนี้ทำหน้าที่อะไรครับ เห็นวิ่งไปทั่วงาน
หน้าที่ไม่ซ้ำจำตำแหน่งไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ถูกต้องฮะ
ลงทะเบียนด้วยค่ะ แล้วก็ ดูนู่นดูนี่ไปแล้วแต่ตามสั่งค่ะ
เดี๋ยวนี้ใช่ เดี๋ยวเราก็ดูฮะเมื่อกี้เห็นวิ่งไปวิ่งมาวิ่งอยู่คนเดียว ไปทำงานขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
ดีครับอาจารย์ไก่ organize ของงานครับ นี่กำลังดูแลความสว่างไสวของเวทีฮะมาแล้วตัวจี๊ดแก๊งพูลวิลล่าเตยวันนี้ทำอะไรวันนี้
ขอ สวัสดีนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับท่านแขกผู้ใหญ่ทุกท่านนะ
วันนี้คอยดูงานจัดอาหารให้แขก
ดูลุงไมเคิลด้วยนะลุงไมเคิลมาอย่างของหนูอะ
ครับที่เดินทางมา เห็นงาน
ยังไม่เห็นเลยอะค่ะ
วันสงกรานต์ประจำปี
ไม่เห็นเลย
คุณปู่ทอรอนะคะ
2567 นะครับซึ่งจัดโดยสภาวัฒนธรรมเขตบางบัวใหญ่ร่วมกับชมรมคนรักบางบัวใหญ่
ตู่ทอรอ คนเริ่มเยอะแล้วคนเริ่มเยอะแล้ว
และวิทยา
ครับเพื่อนๆครับ
นะครับและรดน้ำขอพร
ได้พบกับ
ผู้สูงอายุนะครับซึ่งในปีนี้นะครับเราก็เรียนเชิญ
ท่านนาวาเอกพิเศษ สมชัยบุญจันทร์ฮะ
นะครับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เคารพรักนะครับในเขตบางกอกใหญ่ของเรานะครับจำนวน 30 ท่านนะครับ
ประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่สวัสดีครับพี่ครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ความเป็นมาของงานหน่อยครับเชิญครับพี่
ไม่ว่าจะอยู่ใน
ครับเนื่องจาก ในเทศกาลสงกรานต์
ท่าพระก็ดีนะครับแขวงวัดตะบุญก็ดีนะครับ
ทางสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่นะครับได้ร่วมกับ
ที่เป็นที่นับหน้าถือตาของพวกเราชาวบางกอกใหญ่นะครับ
วิทยาลัยเทคโนโลยีพนิชการดำเนินชมรมคนรักบางกอกใหญ่
ก็มานะครับร่วมนะครับกิจกรรมนะครับ
แล้วก็คนในชุมชนเขตบางกอกใหญ่
ส่งน้ำพระพระพุทธรูปและรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะครับ
มาร่วมกิจกรรมในวัน
ก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้นะครับ
ที่ 10คือวันนี้นะครับ เมษายน 2567 ตอนนี้ก็มี การกำหนดการก็คือตอน 9 โมงนี้ก็จะเชิญทางผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่มาเป็นประธานในพิธีเปิด แล้วก็เชิญ พระสงฆ์จากวัดนากลางมาร่วมสวด มนต์ในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีการสรงน้ำ แล้วก็รดน้ำดำหัวให้กับผู้สูงอายุทั้ง 50 เขตในเขตบางกอกใหญ่นะครับ ก็ขอถ้าเผื่อท่าน ผู้ใดที่ไม่ติดธุระอะไรก็เชิญ ร่วมงานสภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่ในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณพี่ดำครับท่านประธานครับ แขกเหลือเริ่มมากันเยอะแล้วครับเพื่อนๆครับ
เรา มีความฉุกละหุกในเรื่องของการจัดงานเล็กๆน้อยนะฮะเราจึงใช้วิทยาลัย
เป็นผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมด 9 ร้านที่สนับสนุนกิจกรรมในวันนี้ของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับกิจกรรมกันในวันนี้ก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ ซึ่ง
คุณต้องการแกล้งท่านประธานสภาผมใช่ไหม เนี่ยเขาก็มีถ่ายทอดสดไปด้วยฮะ คุณสมบัติคุณจะแกล้งประธานสภาใช่ไหมคุณเอาปลากิมไข่เต่ามาแจกในงานเนี่ย คุณเอาของหวานมาแจกเนี่ย คุณจะขัดแย้งกับชมรมเบาหวาน แห่งบางกอกใหญ่นะ อ่ะทานก่อน
ผมอะฮะ หวานน้อยเค็มแยะ เพราะผมมันหนักเค็ม
ไอไม่เป็นเบาหวานแล้วเป็นโรคไต
ไอ้อย่างเงี้ย
อย่างเดียวครับขอบคุณนะครับ อะไรลากผมไปไหนเนี่ยจะอะไรมาพาผมไปไหนเนี่ย
เนี่ย นี่มันต้องไปเห็นของจริงเลย
เห็นของจริงอ่ะเดี๋ยวกลับหน้ากล้องก่อนกลับหน้าปลากิมนี่ขนมปลากิมไข่เป็ดเอ้ยไข่เต่า
เนี่ย เหมือนกันนะ
เอา ช่องนี้ก็ตามผมมาจังเลยช่องเนี้ย <laughs> เนี่ยฮะ
อร่อยที่สุดในสามโลก
ซุ้มแร กขนมปลากิมไข่เต่า นี่มาบริการอยู่ในงานแล้วครับขนมปลากิมไข่เต่า ขอบคุณนะครับ
นี่เราไม่หนักหวานนะเพราะเรารณรงค์
หนักเค็ม ใช่
เรื่องเบาหวาน
ใช่
ครับ
ตอนทำนี่นะน้ำตาลครึ่งโลเกลือ3 โล
ถูกต้อง
บริเวณด้านหน้าวิทยาลัยนะครับ
พรุ่งนี้ ช่องทีวีวัน
หลังจากนั้นนะครับจะมีวงพิณแคน
31 เขาจะสัมภาษณ์ก็เลยไปเตรียมตัดผมตัดข้าวเตรียมแต่งหน้า
ของน้องๆนะครับ
นี่เขาจะมาสัมภาษณ์
องค์ดุริยางค์วิทยาลัยเทคโนโลยีราชดำเนินได้นำ
เดี๋ยวเชิญนะครับ
ผู้สูงอายุจำนวน ครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆภาคส่วนนะครับ
เครื่องดื่มกาแฟชา
ที่ให้การสนับสนุนนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ
นี่ร้านนี้ กล้วยทอด กล้ วยทอดไม่ทันตั้งชื่อร้านใหม่
ตัวแทนนะครับชุมชนทุกชุมชนนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับให้งานในครั้งนี้เกิดขึ้นได้นะครับทุกๆส่วนทุกๆภาคนะครับในเขตบางใหญ่นะถือว่ามีส่วนสำคัญ
กล้วยทอดไม่ทัน นะ กล้วยทอดมันทอดเผือกทอดตลาดนัดซอยวัดสังกระจายสนับสนุนโดย
นะครับที่ให้การจัดงานในครั้งนี้นะครับ
ล็อกอีเกิลประตูน้ำฮะ
ประสบบางใหญ่นะครับน้องการเดินนานะครับก็
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
ทยอยเดินทางมาถึง
สนับสนุนโดยวิไลเทคโนโลยีเพชรการดำเนินครับ
นะครับใน สถานที่จัดงานในครั้งนี้แล้วนะครับตอนนี้นะครับหลายๆท่านนะครับก็ได้พบปะพูดคุยกันอยู่นะครับ
หอมหอมน้ำซุปหอมน้ำแกง แต่เดี๋ยวเราจะเริ่มตอนเที่ยงนะแม่
รอท่านแขกผู้เกียรติอีก
นะคะตอนเที่ยงนะตอนเที่ยง
สักครู่นะครับซึ่งหลายๆท่านตอนนี้ก็กำลังทยอยเดินทางมาแล้ว
เตรียมมากี่ถ้วยฮะเนี่ย กี่ถ้วยกี่ถ้วย
นะครับ
100ถ้วย100ถ้วย100 ถ้วย
สำหรับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
100 ถ้วย
ก็อย่าลืมลงทะเบียนนะครับ
พร้อมให้บริการครับ
ตรงจุดลงทะเบียนด้วยนะ
นี่ครับ หมูปิ้งสูตรพิเศษครับ
ในส่วนนี้นะครับ
ค่ะสูตรโบราณ
เรา
ก็จะมี
ค่ะ
สูตรโบราณจิ้มด้วยนมสดแล้วก็ขี้เถ้าด้วยเอ้ย
ดนตรีไทยนะครับจาก ศูนย์วัฒนธรรมนะครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
วิทยาลัยเทคโนโลยี
กะทิกะทิไม่ใช่นมสดค่ะ
กะทิ
ราชดำเนินนะครับก็
ค่ะ
กะทิ
ได้
กะทิค่ะ
นะครับของให้
กะทิอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่
อันนี้
พ่อแม่พี่
เกี่ยวนะ
เป็นท็อปปิ้งโรยหน้า
น้องนะครับได้
อ๋อไม่ใช่
ร่วม นะครับ
แหมเอาด้วยนะเนี่ย
นะ
ข้าวเหนียวก็มีมาด้วยนะ
ก็
ใช่ค่ะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมาด้วย
ในช่วงนี้นะครับ
มี
ช่วงดีที่พวกเรา
เรามีตากล้องกิตติมศักดิ์นะเดี๋ยวให้เห็นหน้า
พี่น้องชาวบางใหญ่นะครับจะได้มาขอพรท่านนะครับ
ชิมโชว์ก่อนอันนี้เรากลัวว่าจะมียาพิษ
และผู้สูงอายุในวันนี้นะหน้าตาจะสดใสนะคะ
จิ้มนี่เลยขี้เถ้าเอ้ยไม่ใช่
ครับ
ใช่ค่ะเบิกบานและยิ้มแย้มนะแล้วก็สวยสดมากๆทุกท่านเลยค่ะ
นี่ฮะ แล้วก็มีหมู
สูงแต่อายุนะครับแต่นี่สภาพร่างกายนี่ยังปึงปังปึงปังกันอยู่นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะไปกระทรวงไอ้นี่กระทรวงกลาโหมไปรดน้ำดำหัว
วันนี้นะเดี๋ยวอย่างถ้าเรากิจกรรมดีๆนะกิจกรรม
ปกติอยู่ตรงไหนหนูฝน
หนูขายอยู่หน้าโรงเรียนวัดหงส์ค่ะ
ร่วมงานผู้สูงอายุนะคะ
ครับผม
ปกติอยู่หน้า
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์นะคะ
โรงเรียนวัดหงส์ฮะ
ครับผมจะเสร็จ
ค่ะเวลา
ใคร
พิธี
โดย
ติดใจ
สงฆ์ก็ราวๆ
ประมาณนะคะ
11 นาฬิกานะครับ
วัน
ก่อนเที่ยงแน่นอน
นี้เขามา
ครับก็จะมีพิธีนะครับสรงน้ำพระแล้วก็รดน้ำผู้สูงอายุนะครับ
บริการฟรีอยู่ที่พาณิชย์ดำเนิน เดี๋ยวใครติดใจหลังจากนี้ก็ไปตามซื้อได้ที่หน้าโรงเรียนวัดหงส์กี่โมง
ก็เรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
6:30 จนกว่าของจะหมด
6 โมงเช้า
บริเวณนี้ก็มาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ
ใช่ครับไม่มีที่ไหนฮะ
ก็ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการ
จิ้ม ด้วยขี้เถ้า
ขี้เถ้าท็อปปิ้งด้วยขี้เถ้าค่ะ
ราชดำเนินก็ยินดีต้อนรับนะคะ
พูดเล่นพูดเล่น
ผู้สูงอายุทุกท่านแล้วก็ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะที่มาร่วมกิจกรรมในวัน
หยอกหยอกนะคะ
ครับผม
นี้นะคะห้องน้ำของเรานะมีไว้บริการ
ขอบคุณครับ
ครับก็
จุดไหนคะจุดชั้น
ครับก็ห้องน้ำ
มอบพวงมาลัยจากคณะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ในช่วงนี้นะครับในช่วงของ
กรรมการจัดงานนะฮะสงกรานต์บางกอกใหญ่นะครับอาจารย์ปิยะนะครับ
การสาธิตทำขนมอินทนิลนะครับก็จะเริ่มแล้ว
อันนี้คือเลือกคู่
อ๋อเลือกคู่เหรอครับ
นอกจากนี้ส่วนนี้นะ
เรื่องเนื้อ
ว่า
ครับก็เรียนเชิญนะครับ
คู่ อะไรนางอะไรนะเวลาเขาเสี่ยงพวงมาลัยเจ้าเงาะ
ทำขนมอินทนิลได้นะครับ
อ๋อเจ้ารจนาเจ้าเงาะโอ้โหเหมือนกัน
รจนา
ก็ตอนนี้
เลยฮะ
ใช่ครับ
ก็
ใกล้เคียงกันเลยวัยใกล้เคียงกันเลยฮะ
อย่าลืมในส่วน
ทำนิ้วทำนิ้วทำนิ้ว
ขนมอินทนิลนะครับ
โอ้โหใช่ไหมครับโอ้โห
มีวิธีการมีขั้นตอน
หาที่ไหนครับโอ้โห รักนะจุ๊บจุ๊บบอกเลยรักนะจุ๊บจุ๊บ
มีหลากหลาย
กดไลค์ได้เลยนะคะไลฟ์สด
ผมขออันนี้ดีกว่าน้ำพันน้ำพัน
ชมรมคนรักบางกอกใหญ่นะครับ
ใช่
ขอ
ก็จะ
ค่ะ
น้ำพัน
ได้
ได้ไลฟ์สด
ดีกว่าครับ
นะครับเข้าไปดูพร้อมๆกันนะครับซึ่ง
นะคะ ค่ะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์นะเราจะเป็นกิจ
เพื่อนๆครับเรามีร้านสาธิตการทำขนมอินทนินด้วยนะครับ สนับสนุนโดยคุณสุเมธชัยทองวงศ์วัฒนาพอได้ยินชื่อสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจาร
สวัสดีครับ อาจารย์สุชาติครับวันนี้เป็นตัวแทนของวิทยาลัยพาณิชยการราชดำเนินครับ
ย์สุชาติครับ จ้า
มานำเสนออาหารขนมครับ
ครับ ฮะ
เป็นขนมอินทนินอัญชันนะครับมะพร้าวอ่อนนะครับ
ฮะ
ขนมอินทนินเนี่ยเขามีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ แล้วก็
อืม
เขาทำมาจากแป้งถั่วเขียว แล้วก็แป้งข้าว
ครับ
แป้งมันนะครับ
ครับ
ผสมกันนะครับเรานำไปกวน นะครับ พอแป้งใสเราก็นำมาใส่ถุงบีบนะครับ
ครับ
เราก็จะบีบเป็นตัวในน้ำเชื่อมแบบนี้นะครับ
หน้าตาเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้นะครับสีก็จะออกสีม่วงเราก็จะใส่เป็นมะนาวลงไปนะครับ
สีออกม่วงๆฮะ
เพราะว่าตัวอัญชันเนี่ยเวลาโดนที่เป็นสารเปรี้ยวๆเขาก็จะกลายเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะครับ
ครับสวยงามมากครับ
แล้วก็ตัวธรรมดาก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินของเขาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ตัวนี้ก็เราก็จะแช่น้ำเชื่อมไว้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นน้ำกะทิครับกับ เนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับ
จ้ะ
ตัวนี้เราก็จะเคี่ยว ตัวกะทิใส่กับน้ำตาลนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความเค็มหวาน
เค็มหวาน
นะครับ ครับผมเวลาเราทานด้วยกันเนี่ยเราก็จะตักให้ติดน้ำเชื่อมไปด้วยนะครับแล้วก็ใส่
ครับ
ตัวกะทิลงไปนะครับ ตัวเนี้ยก็จะทานคู่กับน้ำแข็งหน้าร้อนเราส่วนใหญ่จะทานกันหน้าร้อนนะครับ
อืม
เพื่อช่วยให้
อ่า
ดับร้อนแล้วก็ดับกระหายได้ครับ
เหมาะกับช่วงเวลานี้กำลังร้อนๆ
นะครับ ใช่ครับใช่ใช่
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้
นี่ครับ
ออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อาจารย์ลองดูสักถ้วยลองดูฮะ
ได้ครับสักครู่นะครับ
แต่ ฮะก็ต้องมีน้ำแข็งมีอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่อันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ในรูปเดี๋ยวเรามาดู
ได้ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราก็ทำบริการแขกผู้ใหญ่แล้วก็ผู้อาวุโสที่มาร่วมในงานนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ เวลาที่เราตักนะครับ เราก็จะตักตัวนี้ติดให้ติดน้ำเชื่อมไปด้วยนะครับ
ความหวานอยู่นี่
ใช่ครับ เราก็จะตักให้เขาติดตัวไปด้วย นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ
แต่ไม่ได้เอาน้ำติดมาเยอะ
ใช่ครับ เพราะว่าตัวนี้เราทำกะทิก็หวานกำลังพอดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราก็จะตักเนื้อของเนื้อมะพร้าวลงเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะราดด้านบน
มีกลิ่นอะไรด้วยใช่ไหมปรุงแต่งกลิ่นนะฮะ
ไม่ปรุงครับเป็นน้ำกะทิสดนะครับแล้วก็เราก็จะใส่น้ำแข็งนะครับสักครู่นะครับ
อ่า
ตัวน้ำแข็ง ตัวน้ำแข็งเราจะใส่ไม่เยอะนะครับเราจะใส่แค่นี้
อ่า
ครับผม อ่า
อ่าเป็นขนมที่เหมาะกับ
นี่นะครับ
หน้าร้อนเหมาะกับงานสงกรานต์ของเรานี่แหละครับ
ครับ
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นช้อนนะครับ
เราก็เสิร์ฟเดี๋ยวได้เวลา เราก็จะเชื้อเชิญแขกผู้อาวุโสทั้งหลายแขกที่มาร่วมงานก็มารับประทานอาหารกันประมาณนี้แล้วเราก็จะมีขนมอินทนิลเป็นของหวาน
ครับ ครับ ครับผม
สำหรับงานสงกรานต์
ใช่ครับ
บางกอกใหญ่ในวันนี้นะครับขอบพระคุณอาจารย์นะคร
ครับ ครับขอบคุณครั
บนี่คัรับ
บครับ
ในวันสงกรานต์ ประจำปี 2567 จัดโดยชวรวิหาร
ใช่ไหมคะ
อินทนิลขนม
พระ
อินทนิล
อินทนิล
อารามหลวงทุกรูป
มะพร้าวอ่อนนะคะ
หาคนชิม
อันนี้ใครเป็นคนทำคะ
กราบขอบคุณ
นี่ไงโรงเรียนเรานี่ไง
นางปณิสรา
<laughs> อาจารย์อะไรคะ
เวชพาทร
สาขาวิชา
ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต
อาจารย์สุชาติค่ะนี่อาจารย์สอนการโรงแรมของ
ใช
บางกอกใหญ่
เรานะคะ
่
ด้วยความเคารพ
เพราะฉะนั้นน้องๆการโรงแรมนะคะอยากทำขนมเป็นแบบนี้ต้องมาเรียนที่นี่เลยนะคะ
เออ จ้ะ
กราบเรียนเชิญทุกท่าน
หาคนชิมไม่ได้คนข้างหลังเพราะว่า
กราบพระพร้อมกันครับ
แต่งตัวสวย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
บอกรสชาติเลยจ้ะ กินไปพร้อมกับเสียงพระสวดเนี่ย
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
นุ่มมากเหมือนแบบไม่ต้องเคี้ยวเลยแบบละลายเข้าไปในปากเลยนะคะแล้วก็ไม่หวานมากดีมาก
มิ ส วากขา โต ภะคะวา
ไปเลยเอาไปเลยยกให้ยกให้
ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ปุ๋ยครับที่มาชิมให้ ขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วเชฟทอง ร้านข้าวแกงเชฟทองเปิดแล้วครับ แล้วครับข้าวแกงเชฟทอง นี่ฮะ หมูทอดอลือชื่อแล้วก็มีอะไรนะหอยจ้อด้วย แล้วก็อันนี้ห่อหมกห่อหมกเราย่อส่วนเนาะเราย่อส่วนหน่อย อันนี้อย่างใหญ่ปกติให้ VIP มากับสายฝนนั่นน่ะ <laughs> เชฟทองมากับสายฝน เขียวหวานไก่ใช่ไหมฮะเขียวหวานไก่ แล้วก็ หมูผัดน้ำพริกเผาอันลือชื่อ ไข่พะโล้ เขียวหวาน ข้าวพร้อมเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะไม่ร้อนขนมจีนก็มี เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขนมจีนเดี๋ยวมา นี้ออกร้านเนาะเคยเห็นเชฟทองแต่อยู่ในตลาด วันนี้ควงคู่กับพี่สาวของพี่อ้อมมา นะ มาในนามของสภาวะธรรมนี่เราใส่เสื้อทีมเดียวกัน แล้วพอออกมาข้างนอกอะสวยกว่าอยู่ในครัวนะให้ดูใกล้ๆออกมาข้างนอกแล้วเชฟทองนี่แล้วมีคนเขามาถาม จากโรงแรมไหนเชฟโอ้ยเอาเชฟมาเลยเหรอสภาวะธรรมจากโรงแรมบอกโรงแรมโพธิ์สามต้น นี่ฮะนั่นก็หมายถึงว่าต่อไปจะให้เราออกงานอะไรก็ได้แต่ก็ต้องเป็นงานตอนบ่ายตอนเย็นเนาะ เพราะตอนเช้าเราก็ภารกิจขายประจำอยู่ ใช่ ฮะ นี่ฮะแล้วก็ตักไว้เลยตักไว้เลย แล้วก็ถามว่าสนนราคายังไงก็โทรมาคุยแต่ว่าคุยได้หมดทุกอย่างจะเอาแบบไหนจะเอากับข้าวอะไรแล้วก็ค่อยมาคิด ใช่ แต่บอกเลยว่าในนามสวัสดิธรรมในนามเขตบางกอกใหญ่เนี่ย อุดหนุนกันประจำเพราะว่าไม่แพงแล้วก็รสชาติเรียกว่าไปกินบุฟเฟ่โรงแรมสู้ไม่ได้อ่ะ นี่อันนี้อร่อยกว่า เขาก็เลยเรียกเป็นเชฟไง <laughs> เป็นเชฟทองโรงแรมโพสามต้น นี่ฮะ วันนี้ก็เลยคัดเอากับข้าวที่เป็น signature ระดับเด็ดๆแล้วเนี่ยของชอบพี่โดโด้ เนี่ยครูตั๊กมาไปแล้วใช่ไหมครูตั๊กขอไปให้พี่โดโด้พี่โดโด้ตอนนี้แต่งตัวทำผมอยู่เตรียมออกรายการทีวีพรุ่งนี้ รายการช่องวัน31เขามาขอไปถ่าย ใช่ใช่นะฮะช่วงนั้นแหละก็จะถ่ายทอดสดพรุ่งนี้3คนพ่อแม่ลูก ประมาณเที่ยงครึ่งออก ก็เลยต้องกลับมาจากจังหวัดตราด <laughs> นี่ฮะ
ค่ะ
เอาเลยเอาเลย ผมงั้นตักให้ผมเลยก็ได้ครับเอาข้าวแกงเขียวหวานหิวเหมือนกัน ข้าวเขียวหวานแล้วก็ไข่พะโล้ ไข่พะโล้เอาแต่ไข่ ไข่พะโล้เอาหมูไข่ เต้าหู้อย่างละชิ้นพอ ลูกค้าเริ่มมาแล้วครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวไปแอบนั่งชิมแล้ว หมูทอดสักชิ้นก็ได้ครับ <laughs> นี่ฮะ บรรดาประธานชุมชนก็เริ่มมารับประทานครับ หนีปลีกวิเวกมาครับหิวตั้งแต่เช้า อร่อยวันนี้ ชวนร้านเชฟทองมา ออกงาน แล้วก็ร้านอยู่ใกล้ๆฮะก็ทำร้อนๆแล้วก็มาเลยก็ แขกที่มาก็ได้ทานกันร้อนๆ วันนี้ที่เพื่อนๆเห็น ตั้งแต่ต้น จนมาถึงตอนนี้ก็คือ บรรยากาศที่ผมกลับจาก จังหวัดตราดนะฮะ เพื่อมา บริหารจัดการกับ งานก็ไม่ใช่สำเร็จไปด้วยผมคนเดียวหรอก ก็ร่วมมือกันทั้งชุมชนทั้งชาวชุมชนแล้วก็ ของวิทยาลัยที่ทำงานผม แล้วก็ยังมีส่วนงานราชการให้ความร่วมไม้ร่วมมือกัน จัดเป็นงานเล็กๆไม่ใหญ่ไม่โต เหมือนปีก่อนๆ หมู เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็คงจะ อาจจะมีเปิดไลฟ์สดนะวันนี้เป็นวันที่ คลิปช่องโดโด้พาเที่ยวมีคลิปเดียวแต่อาจจะไม่ใช่อันนี้นะวันนี้คลิปนี้อาจจะออกหลังจาก กิจกรรมนี้ผ่านไปวันสองวันแล้ว เพราะว่า ผมทำคลิปไม่ทันเนื่องจากว่าต้องเตรียมตัวพรุ่งนี้ ทางช่องวัน 31เนาะในช่วงข่าว ภาคเที่ยง ข่าวรอบวันหรือข่าวเที่ยง ของช่องวัน 31เนี่ย จะเชิญบ้านโดโด้พาเที่ยวไปสัมภาษณ์ พี่โดโด้สัมภาษณ์ผม แล้วครูตั๊ก ก็ คลิปนี้ครูตั๊กกับพี่โดโด้ก็เลยไม่ได้มาเพราะว่า ไปเตรียมเสื้อผ้าหน้าผมให้พี่โดโด้ ส่วนผมก็จะต้อง เดี๋ยวจบเนี่ย มีประชุมคณะทำงานต่ออีกนิดหน่อย แล้วผมก็จะ ไปถ่ายทอดสดแทนคลิปที่จะออกตอนบ่าย 3เพื่อจะบอกกล่าวเพื่อนๆ FC ว่ายังไงสนใจก็ติดตามรับชมนะครับ จะออกอากาศ สด ทางช่องวัน 31 ช่วงเที่ยงครึ่งนะช่วงข่าวเที่ยงวัน หรือยังไงเนี่ย แล้วก็เป็นถ่ายทอดสด ในวันที่ 11 ในวันพฤหัสบดีที่ 11 หลังจากผม ถ่ายทอดสดเสร็จอะไรปุ๊บก็ขึ้นรถแล้วก็เที่ยวไปไม่กลับบ้านต่อเลยครับ อร่อย เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดรูประฆังติดตามแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทุก 7 โมงเช้าแล้วก็ 15 นาฬิกาบ่าย 3 โมงเย็นทุกวันครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดี